ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะอ่าช่องรวยแล้วรวยอีก Channel มื้อนี้อ่าแอดได้มาตัดพันธุ์มันเนาะค่ะเนาะ กับแม่ป้ากับยายายค่ะป้าป้ายายายมื้อนี้ยายยายเฒ่าก็ได้มา อ่าก้นขี้โปมน้ำค่ะท่านผู้ชม
อืม
ได้บ่ล่ะคะยาย
มันเสียเฮาเสีย เอ้ยได้ป่นบ่เนาะมื้อนี้เนาะ นี่
<laughs> ชมหมดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้วิถีชีวิตของ ชาวนาเนาะค่ะเนาะภาคอีสานทางภาคอีสานค่ะ
ฮะ ไปทางใดล่ะ เสียเสียจ้อย เอาเสียมก้นวันนี้เนาะ
อัน อันนี้ อันนี้
<laughs> เอาซ้ำนี่ก็เอาตัวมา
ไหนเพิ่นว่า
<laughs>
เอ้า โอ้ยก็ตาฮักแท้ค่ะ
ก็ได้ได้หลายเนาะเฮาก็ก้มเริ่มก้น แต่มีเสียงก็สิมันอยู่นี่มันมีดก้นยันมีดเข้ามือ
เอ้า
บอกยศเอาเสียมมาให้วะน่ะ
น้ำโทไปเลย เอาเสียงบอกว่านำแน่บอกบอกว่าเอาเสียงมานำแน่
พันธุ์มันงามๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัดพันธุ์มันแล้วก็สิพากันไปฮ้อน เตรียมปลูกค่ะ อ่าเพราะว่าทางแอดก็ได้ จะได้เตรียมดินเทิงปลูกมันเทิงปลูกอ้อยค่ะทางบ้านของแอด เทิงเฮ็ดอ่าให้เฮ็ดนาน้ำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ลงเกี่ยวข้าวค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่มาถ่ายแม่ป่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นมาซอย <laughs>
เอามีดก้นมันก็เลิกกดเนาะ
เอาเสียมคนมันก็เลยคือเก่าน่ะมันสิเลิก
เอาเสียมเลิกหมดผู้ทานก็ต้านอยู่ได้ไงหน่อย
โอ้ ย
เอามีดมันนี่แม่ก็ยันมีด โอ้แต่มันดินบ่เป็นดินไส้มันเอาบ่ลงบ่ได้เด้นี่
นี่แล้วบัดเชี่ย
เลิกคักเลิกแน่เว้ย
หมู่บ้านข่อยก็ไปทางเชี่ยมามื้อนี้ข่อยก็ได้ทางเชี่ยคือเก่าอยู่ คือเก่าจนกระทาง
เมื่อวาน หนีนานึงก็ไปนานึงก็ไปคว้าคือเก่าอยู่
อันนี้แอดก็ได้ตัดเอ่อมาฮอด กายเครื่องแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะกะสิแล้วแล้ว เลยได้มาถ่ายคลิปค่ะ ให้ทางท่านผู้ชมได้ชม วิถีชีวิตของ ชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะเนาะทางภาคอีสานค่ะ
เจ้าเขาว่าสิไปซื้อน้ำเพิ่นจักตันอยู่
ปลูกอ้อยบ่
ปลูกหมองมันสูงสูงอะล่ะหมองฟ้ามันเก่าจิกสาน ปลูกมันย่านบ่ได้วะ
ปลูกหยัง
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น คลิปสั้นๆเนาะค่ะเนาะทาง แอดก็ขอนำเสนอวิธีวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะกราบสวัสดีค่ะ